รอบรั้วปีศาจแดงกับช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่สุดแสนจะคึกคักต้อนรับการกลับมาของการแข่งขันฟุตบอลระดับสโมสรที่มีลงแข่งขันกันมากมายในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์นี้ใครเป็นแฟนฟุตบอลก็คงจะเรียกว่าเต็มอิ่มกันตั้งแต่หัวค่ำจนถึงเกือบเช้ากันไปเลยนะครับสำหรับรอบวันที่ผ่านมาโดยเฉพาะกับแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าจะเพิ่งเข้านอนกันเมื่อไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาเพราะปีศาจแดงมีคิวลงแข่งเป็นคู่สุดท้ายของคืนวันเสาร์ที่น่าจะต้องบอกว่ากว่าจะเดินทางมาถึงคู่ของทีมรักตนเองคงได้ดูเกมของทีมอื่นๆมาตลอดไทม์ไลน์วันเสาร์จริงๆเมื่อคืนนี้แฟนบอลปีศาจแดงยังถือว่ามีอีกเกมที่มุ่งให้ความสนใจไม่น้อยนะครับแม้จะเป็นเกมระดับแชมเปี้ยนชิพระหว่างมิดเดิลสโบรพบกับเบอร์มิงแฮมซิตี้ก็จริงแต่ด้วยชื่อของกุนซือทั้งสองทีมที่เป็นตำนานของปีศาจแดงอย่างไมเคิลคาริกและเวนรูนี่เลยทำให้ story ของเกมมีความน่าสนใจในกลุ่มของแฟนบอลปีศาจแดงขึ้นมาทันทีก่อนที่ผลลัพธ์ของเกมจะจบลงด้วยชัยชนะของมิดเดิลสโบรที่ลงคุมโดยไมเคิลคาริกบนสกอร์หนึ่งต่อศูนย์ถือเป็นการเฉือนเหลี่ยมคมทางสมองยกแรกของกุนซือรุ่นใหม่แต่ในขณะเดียวกันช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาตามเข็มนาฬิกาของบ้านเราซึ่งก็จะตรงกับช่วงบ่ายๆของทางอังกฤษแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ผ่านพบกับข่าวเศร้าอย่างมหาศาลจากการสูญเสียอีกหนึ่งตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของสโมสรนามว่าเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันไปอย่างไม่หวนกลับในวัย แปดสิบหก ปีโดยทางสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกแถลงการณ์ต่อข่าวเศร้านี้ด้วยเนื้อหาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันหนึ่งในนักฟุตบอลผู้ยิ่งใหญ่และเป็นที่รักยิ่งของประวัติศาสตร์สโมสรไม่ใช่แค่แฟนบอลยูไนเต็ดหรือแค่ในสหราชอาณาจักรหากแต่ท่านคือฮีโร่ของผู้คนนับล้านในทุกสถานที่ที่ลมหายใจของฟุตบอลเข้าถึงเซอร์บ๊อบบี้ได้รับคำชื่นชมอย่างมหาศาลในเรื่องของความเป็นสุภาพบุรุษมีน้ำใจนักกีฬารวมทั้งความซื่อสัตย์ซึ่งโดดเด่นไม่ต่างจากความสามารถในการเล่นฟุตบอลและท่านจะถูกจดจำไปตลอดกาลกับสถานะตำนานของวงการฟุตบอลโลกตลอดไปขณะที่ในส่วนของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดซึ่งมีคิวลงแข่งขันหลังการเสียชีวิตของปู่บ๊อบก็มีการสวมปลอกแขนดำเป็นการไว้อาลัยพร้อมทั้งจะมีการยืนสงบนิ่งเป็นการรำลึกถึงก่อนเกมการแข่งขันกับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดด้วยนะครับในขณะเดียวกันการจากไปของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันทำให้ณเวลานี้ตำนานสามขุนพลผู้ยิ่งใหญ่จากชุดบัสบี้เบฟที่มีส่วนในความยิ่งใหญ่ของสโมสรช่วงยุค ห้าสิบถึงหกสิบ ซึ่งประกอบด้วยเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันจอร์จเบสและเดนิสลอเหลือเพียงแค่เดนิสลอคนเดียวที่ยังทรนงในลมหายใจอยู่โดยก่อนนี้คนแรกที่จากไปก่อนใครก็คือจอร์จเบสเมื่อปี สองพันห้า ถือเป็นสัจธรรมของชีวิตที่สุดท้ายแล้วเราก็เหลือเพียงคุณงามความดีเท่านั้นที่จะเป็นสิ่งสุดท้ายให้ผู้คนได้จดจำเมื่อวันที่ลาลับไปขณะเดียวกันเดวิดเบคแฮมตำนานรุ่นหลังซึ่งได้รับแรงบันดาลใจมหาศาลจากเรื่องราวของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันแถมหากใครที่เป็นแฟนคลับของหนุ่มเบคก็จะทราบดีว่าชื่อกลางของเขาถูกคุณพ่อตั้งให้ว่าโรเบิร์ตนั้นก็มาจากชื่อของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันที่มีชื่อเต็มจริงๆว่าโรเบิร์ตชาลตันแถมตัวของเดวิดเบคแฮมเองก็เคยพูดไว้ในการสัมภาษณ์กับ บี บี ซี ซึ่งเป็นสารคดีเกี่ยวกับเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันว่าถ้าไม่มีปู่บ๊อบบางทีตัวเขาคงไม่มีทางได้ผูกเส้นวาสนาทางฟุตบอลกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้แน่ๆจุดเริ่มต้นเส้นทางอาชีพของผมกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกิดขึ้นตอนอายุสิบขวบซึ่งผมได้โอกาสเข้าเรียนที่โรงเรียนฟุตบอลเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันโดยผมกลับไปที่นั่นพร้อมกับคว้ารางวัลของสถาบันมาได้และมันคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้เซอร์บ๊อบบี้ทำการติดต่อหาแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเพื่อบอกให้สโมสรดูแลผม ผมเป็นหนี้บุญคุณเซอร์บ๊อบบี้เพราะถ้าไม่มีท่านผมคงไม่ได้ใช้ชีวิตตามความฝันนั่นคือการเล่นให้สโมสรที่ผมและคุณพ่อรักและเชียร์มาตลอดอย่างยูไนเต็ดนั่นคือข้อความที่ครั้งหนึ่งเดวิดเบคแฮมเคยกล่าวถึงเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันเอาไว้เมื่อหลายปีมาแล้วและข้อความล่าสุดของหนุ่มเบคหลังทราบข่าวการจากไปของเซอร์บ๊อบบี้ก็คือทุกอย่างของผมเริ่มต้นมาจากเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันท่านคือเหตุผลที่ทำให้ผมได้เล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและนั่นคือบุญคุณที่ผมจะไม่มีวันลืมชายคนนี้ไปตลอดชีวิตชายคนที่ผมเองก็มีชื่อของเขาอยู่ด้วยชายคนที่ผมยกย่องและเคารพชายที่เป็นฮีโร่ของคนอีกหลายล้านคนทั่วโลกเขาเป็นฮีโร่ของทุกคนไม่ใช่แค่ทีมชาติอังกฤษหรือยูไนเต็ดเท่านั้นเขาทำให้เราคว้าแชมป์โลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เป็นสุภาพบุรุษตัวจริงพอๆกับเป็นฮีโร่ของชาติวันนี้คือวันที่เศร้าที่สุดของชาติและยูไนเต็ดเป็นวันที่เศร้าที่สุดของวงการฟุตบอลและทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเซอร์บ๊อบบี้หลับให้สบายนะครับปู่บ๊อบนอกจากเดวิดเบคแฮมก็จะมีอีกหลายคนนะครับที่ออกมาแสดงความอาลัยจากการจากไปครั้งนี้ของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันไม่ว่าจะเป็นแกรี่เนวิลลิโอเฟอร์ดินานด์หรือเอริกคันโตนาเป็นต้นอย่างที่บอกครับว่านี่คือบุคคลผู้ยิ่งใหญ่มากๆของวงการฟุตบอลหากเปรียบไปแล้วก็เป็นประดุจมหาราชของนักฟุตบอลยุคเก่าที่ศักดิ์ศรีไม่ด้อยไปกว่าใครหน้าไหนแต่เหนืออื่นใดก็คือการปฏิบัติการวางตัวที่น่าเคารพนับถือมาโดยตลอดตั้งแต่เป็นนักฟุตบอลจนล่วงเลยมาจนวันสุดท้ายของชีวิตจนหลายครั้งก็ว่ากันว่าไม่ใช่แค่ฟุตบอลอย่างเดียวที่ทำให้เซอร์บ๊อบบี้ชาลตันยิ่งใหญ่แต่การเป็นแบบอย่างที่ดีในการดำเนินชีวิตก็ถือเป็นส่วนประกอบสำคัญมากๆที่ขับความยิ่งใหญ่ของเขาให้มีออร่าเปล่งประกายมากขึ้นไปอีกแม้จะเป็นเรื่องเศร้าที่ต้องจากลากันแต่ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปตามวิถีของแต่ละคนนะครับก่อนเกมบุกเยือนถิ่นดาบคู่หนึ่งชั่วโมงเอริกเทนฮากทำข้อ line up สิบเอ็ดตัวจริงออกมาได้อย่างน่าสนใจโดยคู่เซนเตอร์ยังคงเป็นการพึ่งพาบริการจอห์นนี่อีแวนกับเฮลี่แม็กไกวร์ออกสตาร์ทเป็นนัดที่สองติดต่อกันในเกมลีกแม้ก่อนเกมเอริกเทนฮากจะอัปเดตว่าลาเฟลวารานหายเจ็บกลับมาอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานแล้วก็ตามแต่กุนซือชาวดัตช์ก็เลือกจะค่อยเป็นค่อยไปด้วยการให้ปราการหลังฝรั่งเศสมีชื่อ standby อยู่ที่มานั่งสำรองไปก่อนขณะเดียวกันแบ็กซ้ายเอริกเทนฮากเองก็สำทับเอาไว้ก่อนเกมว่าเซคิโอเลกิลอนหายเจ็บกลับมาแล้วนั้นสุดท้ายก็ไม่ถูกใช้งานโดยให้พื้นที่แบ็กซ้ายอยู่ในความรับผิดชอบของวิกตอร์ลินเดเลิฟส่วนแบ็กขวาเป็นเดียโก้ดาโลโดยที่เลกิลอนก็ไม่ได้มีชื่อบนมานั่งสำรองแต่อย่างใดในขณะที่แดนกลางการขาดกาเซมิโร่ทำให้เทนฮากเลือกอัมราบัตมายืนทำหน้าที่โดยมีคู่ partner เป็นสกอตแม็กทูมิเน่ที่กำลังฟอร์มดีมาต่อเนื่องจากทั้งเกมล่าสุดในสโมสรและการไปรับใช้ชาติในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยมีบรูโน่เฟร์นันเดสเป็นตัวทำเกมขนาบซ้ายขวาด้วยแรดฟอร์ดกับอันโตนีและมีฮอยลุนเป็นหน้าเป้าส่วนผู้รักษาประตูยังคงเป็นอังเดโอนาน่าเหมือนเดิมจาก line up ชุดเริ่มต้นจะเห็นว่าเทนฮากค่อนข้างจะต้องการสมดุลแดนกลางจึงเลือกให้แม็กโทมิเน่ได้ลงสนามก่อนเมสันเมาส์ขณะที่อีกส่วนหนึ่งก็มองว่าเป็นการตอบแทนผลงานของแม็กโทมิเน่เองด้วยที่เป็นฮีโร่ลงมาปลุกปีศาจแดงให้ฟื้นจากหลุมในเกมลีกกับเบรนท์ฟอร์ดในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาสัมภาษณ์ก่อนเกมทิศทางการพูดคุยของนักเตะอาทิเช่นสกอตแม็กโทมิเน่ต่างก็พูดถึงการจากไปของเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันนะครับโดยมิดฟิลด์ชาวสกอตระบุว่านี่คือการสูญเสียที่น่าเศร้าเพราะปู่บ๊อบเป็นทั้งไอคอนและตำนานของวงการฟุตบอลทั้งโลกเราต่างก็คิดถึงครอบครัวของท่านที่ต้องเผชิญช่วงเวลายากเย็นนี้แต่ชีวิตก็ต้องเดินต่อไป และเกมนี้เราจะทำเพื่อเซอร์บ๊อบบี้ชาลตัน ด้านเอริกเทนฮากให้เหตุผลในการส่งสกอตต์แม็กโทมิเนย์ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงว่า ฟุตบอลเป็นเรื่องของการแข่งขัน เขาเล่นบนฟอร์มที่ดีมาในเกมล่าสุด และเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเราทุกคน เขาไม่เคยบ่นตอนโดนจับเป็นสำรอง จากนั้นเขาก็เปลี่ยนลงมาและทำสองประตูที่ยอดเยี่ยม นั่นคือทัศนคติที่น่าชื่นชม และเป็นสิ่งที่ผมคาดหวัง ในส่วนของรูปเกมที่ออกมาต้องบอกว่าครึ่งแรกนี่ถือว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำได้ต่ำกว่ามาตรฐานที่แฟนบอลคาดหวังนะครับเพราะแทบจะตั้งเกมของตัวเองไม่ได้เลยตลอดทั้งครึ่งแรก และโดนเชฟฟิลด์เป็นฝ่ายที่กดให้อยู่ในการตั้งรับอยู่ตลอดเวลา จุดหนึ่งที่น่าสนใจคือการที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตั้งใจใช้แผนการเล่นที่ปิดพื้นที่กลางสนาม โดยพยายามไม่ให้ผู้เล่นอย่างอัมราบัตได้มีส่วนในการช่วยขึ้นบอลจากหลังไปหน้า เหมือนการตัดสายพานลำเลียงบอลตรงกลางของปีศาจแดงไปในตัว ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าพวกเขาทำได้ดีมากๆ จนทำให้เป็นฝ่ายครองกระแสเกมตรงกลางสนามได้ตลอด ขณะที่ในส่วนของเกมบุกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพยายามเน้นฉาบฉวยออกพื้นที่ริมเส้นสองฝั่ง แต่ปะติดปะต่อการเล่นได้ไม่ดีพอทำให้รูปเกมโดยรวมของครึ่งแรกนั้นออกมาแย่กว่าเจ้าถิ่น แต่จังหวะการเล่นที่พอถึงช่วงนาทีเป็นนาทีตาย ปีศาจแดงเก็บเกี่ยวได้ดีกว่า จนกลายเป็นการได้ประตูนำไปก่อนในช่วงนาที ยี่สิบแปด จากแม็กโทมิเน่แต่ปัญหาเดิมๆยังตามมาหลอกหลอนไม่จบสิ้นนะครับ เพราะหลังออกนำไปก่อนแค่ราว ห้าถึงหก นาที แม็กโทมิเน่ก็มาโดนจับแฮนด์บอลเสียจุดโทษ และเป็นประตูตีเสมอของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด ย้อนไปที่ประเด็นของเกมแดนกลาง จุดที่น่าสนใจคือการที่เอริกเทนฮากดูจะพยายามเริ่มต้นโดยการให้บรูโน่ เฟร์นันเดสถอนตัวลงต่ำมาเป็นคู่ double pivot กับอัมราบัตแล้วเซตตำแหน่งยืนให้แม็กโทมิเน่ยืนในตำแหน่งที่เป็นพื้นที่ของหมายเลขสิบทำให้รายละเอียดการเล่นจะออกมาเป็นพยายามออกบอลแดนลึกแล้วให้แม็กโทมิเน่ที่ยืนในตำแหน่งหมายเลขสิบแต่บทบาทการเล่นจะเหมือนพยายามวิ่งทะลวงลายเพื่อสอดรับบอลซะมากกว่า เกมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาดีขึ้นจริงจังก็ในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายของครึ่งแรกที่หมายถึงตั้งแต่นาทีที่ สี่สิบ ไปจนถึง ห้าสิบ นะครับ เพราะเกมครึ่งแรกมีการทดเวลาบาดเจ็บไป หก นาที แต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้เพราะมันจบไปที่ หนึ่งหนึ่ง ในครึ่งแรก อีกจุดที่ถูกพูดถึงคือการขาดจังหวะการเล่นที่เข้มข้นต่อเนื่องที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องแก้ไข เนื่องจากไม่สามารถกดคู่แข่งให้อยู่ในการควบคุมของตนเองได้ และต้องพยายามแก้จังหวะการเล่นจากการควบคุมของคู่แข่งซะโดยมาก ซึ่งจุดนี้ทำให้ลาสมุทฮอยลุนมีบทบาทกับทีมน้อยตามไปด้วยในครึ่งแรก ขณะที่เกมครึ่งหลังเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด drop ลงจากผลงานครึ่งแรกที่ทำไว้ และมีข้อผิดพลาดในการเล่นหน้าปากประตูตัวเองอย่างน้อยๆก็ สอง ครั้ง ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดควรต้องลงโทษให้ได้ด้วยการใส่สกอร์ แต่ก็พลาดไปทั้ง สอง ครั้งจากฮอยลุนและแรดฟอร์ดคนละหนึ่งจังหวะทำให้เกมยังคงเสมอกันเมื่อผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง จากนั้นนาที หกสิบสอง เทนฮากเปลี่ยนเกมด้วยการส่งกานาโช เอริกเซนและมาซิยาลลงแทนฮอยลุน อันโตนี่และแม็กทูมิเน่แบบรวดเดียว สาม คน ซึ่งเกมจากจุดนั้นเป็นต้นมาก็ถือว่าการมาเป็นปีศาจแดงที่ครองเกมได้มากขึ้นเรื่อยๆ จนกดให้ทีมเจ้าบ้านต้องเล่นตั้งรับ แต่ปัญหาคือการที่ปีศาจแดงนวดบอลไปมา แต่หาจังหวะจบจังๆไม่ได้ หรือหาได้แต่ก็จบไม่คมพอกระทั่งมาได้ลูกยิงเหนือความคาดหมายช่วงนาที เจ็ดสิบเจ็ด จากดิโอโก้ดาโลบริเวณหน้ากรอบเขตโทษของเชฟฟิลด์จากนั้นเทนฮากก็มีการเปลี่ยน สอง ตัวสุดท้ายคือวารานแทนจอห์นนี่อีแวนที่เจ็บบริเวณกล้ามเนื้อตอนนาที แปดสิบ สิบสี่ ตามด้วยการเอาเมสันเมาท์ลงมาแทนแรดฟอร์ดในช่วงนาที แปดสิบเจ็ด โดยเกมในเวลานั้นแม้เชฟฟิลด์จะพยายามสู้กลับแต่สุดท้ายก็ไม่สามารถทำอะไรได้จนเกมจบลงด้วยชัยชนะของปีศาจแดง สองต่อหนึ่ง สามคะแนนจากทีมบรามอนเลนทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดขยับขึ้นไปอยู่อันดับ แปด โดยมี สิบห้า คะแนนจากการลงเล่น เก้า เกมพร้อมกับช่องว่างคะแนนที่ห่างจากพื้นที่ top four เหลือ ห้า คะแนนส่วนตัดเกรดคะแนนผู้เล่นหลังเกมที่ทำโดยแมนเชสเตอร์นิ่งนิวแนวรับตั้งแต่ผู้รักษาประตูอังเดลนาน่าจนถึงแฮร์รี่แม็กไกวร์รับกันไปที่คนละ เจ็ด คะแนนมีเพียงวิกตอร์ลินเดเลิฟที่ได้ไป หก คะแนนซึ่งก็พอเข้าใจได้เนื่องจากเจ้าตัวลงเล่นในบทบาทแบ็กซ้ายที่ก็อาจจะทำได้ไม่เต็มประสิทธิภาพเพราะไม่ใช่ตำแหน่งธรรมชาติของเขาแต่ภาพรวมก็ยังถือว่าทำได้ดีพอกับคะแนนระดับมาตรฐานส่วนคนที่เด่นมากในแนวรับและไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ซึ่งยังคงเหนียวแน่นในจุดเด่นเรื่องการเก็บกินลูกกลางอากาศได้อย่างยอดเยี่ยมยิ่งพอเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดถูกเวลาที่ใกล้หมดบีบให้ต้องเล่นบอล direct ไปข้างหน้าก็ยิ่งเข้าทางแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่จัดการได้อย่างหมดจดแม้อาจจะมีบางช็อตที่ผิดพลาดในการออกบอลอยู่บ้างแต่ภาพรวมเมื่อเขาไม่พยายามจะเล่นบอลยากเกินไปทุกอย่างก็จะดีขึ้นอย่างชัดเจนและเจ้าตัวก็ถูกเลือกให้เป็น Man of the Match ของเกมนัดนี้ด้วยด้านคู่มิดฟิลด์อัมราบัตกับบรูโน่คะแนนต่ำกว่าที่คาดเพราะอัมราบัตได้ไป ห้า คะแนนส่วนบรูโน่ได้เพียงแค่ สี่ คะแนนเท่านั้นส่วนสกอตแม็กทูมิเน่คนทำประตูแรกได้ไป หก คะแนนอันโตนี่ สี่ คะแนนแรดฟอร์ด ห้า คะแนนและฮอยลุน ห้า คะแนนด้านตัวสำรองทั้ง ห้า คนกานาโชกับเอริกเซนรับไปคนละ หก คะแนนมาซิยาวาลานรับคนละ ห้า คะแนนและเมสันเมาส์ไม่มีการตัดเกรดคะแนนเพราะเวลาน้อยเกินไป ในส่วนของเรื่องสัมภาษณ์หลังเกมส่วนมากก็พูดถึงการจากไปของปู่บ๊อบพร้อมอุทิศชัยชนะเกมนี้ให้กับเขาส่วนเรื่องของเกมนั้นมีแม็กไกวร์ที่กล่าวว่าคู่แข่งเริ่มต้นด้วยการจับแนวทางของเราพวกเขาเล่นได้อย่างน่าประหลาดใจแต่เราเองก็สามารถปรับตัวระหว่างการแข่งขันได้ดีแน่นอนว่าเราสามารถเล่นให้ดีกว่าเกมเมื่อคืนนี้ได้แต่อย่างน้อยนี่คือชัยชนะที่สำคัญมากๆด้านกุนซือเอริกเทนฮากระบุว่านี่คือชัยชนะที่ทำให้ทีมมีความสุขเพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราเริ่มหาวิธีการที่จะชนะได้แล้วหลายครั้งหลังจากโปรแกรมทีมชาติแล้วมักจะเสียจังหวะเกมกับสโมสรไปและต้องใช้เวลาสักพักนอกจากนั้นกุนซือชาวดัตช์ยังได้พูดถึงผลงานของแฮร์รี่แม็กไกวร์ด้วยความชื่นใจด้วยว่าผมคิดว่าเขาคู่ควรกับรางวัล Man of the Match ที่เขาได้รับมานั่นแหละเขาเล่นได้ดีมากจริงๆการอ่านเกมของเขายอดเยี่ยมมากในวันนี้และผมก็พึงใจในตัวเขามากๆนอกจากนั้นคือการพูดถึงความสูญเสียเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันว่าเราต้องการบอกลาครั้งใหญ่แด่เขาเราต้องการให้มันเป็นเกมที่เราจะอำลาเซอร์บ๊อบบี้ชาลตันอย่างที่เราตระหนักกันดีว่าเขาไม่ได้ยิ่งใหญ่แค่ในสนามฟุตบอลแต่ยังรวมถึงนอกสนามด้วยเรารู้ก่อนเกมแล้วว่าเกมนี้จะลำบากแต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องทำประตูเพื่อเอาชัยชนะมาให้ได้เราต้องสู้สู้ในทุกเกมและเล่นให้ดีที่สุดในทุกเกมเราเรียกร้องมาตรฐานระดับสูงอยู่ตลอดและเราก็ต้องมอบสิ่งนั้นให้ต่อเนื่องทุกวันทุกเกมนี่คือชัยชนะที่สำคัญอีกเกมหนึ่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะเป็นการเติมความมั่นใจก็ลงทำศึกในสองเกมข้างหน้าที่มีความสำคัญมากๆต่อทีมของเอริกเทนฮากนั่นคือเกมแชมเปี้ยนส์ลีกนัดที่สามกลางสัปดาห์ซึ่งต้องชนะเท่านั้นหลังจากแพ้มาแล้วสองเกมแรกและต่อเนื่องด้วยเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้ในสุดสัปดาห์ส่งท้ายเดือนตุลาคมที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้หากสองเกมนี้ผ่านไปได้ด้วยดีก็อาจจะมองได้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกลับมาสู่โมเมนตัมที่ดีของซีซั่นนี้ได้อย่างเต็มตัวแล้วก็ได้ล่ะครับ